ในทุกวันนี้มีคนนับล้านที่เสียชีวิตด้วยโรคที่เกี่ยวกับโรคลำไส้ แล้วโรคที่เกี่ยวกับลำไส้นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร สาเหตุส่วนใหญ่คือ เมื่อลำไส้ของเราสุขภาพไม่แข็งแรง อาจเกิดการอักเสบ และการเกิดการอักเสบนั่นเอง ที่อาจเป็นต้นเหตุของโรคต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคอ้วน มะเร็งในลำไส้ชนิดต่างๆ คงไม่มีใครอยากที่จะเสี่ยงโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคเหล่านี้ใช่หรือไม่ โดยปกติแล้ว การทำงานของลำไส้ที่มีสุขภาพดีนั้น ลำไส้จะทำงานเพื่อกำจัดของเสียจากร่างกายวันละสองครั้ง แล้วคุณเข้าห้องน้ำเพื่อกำจัดของเสียที่เป็นพิษต่อร่างกายของคุณถึงวันละสองครั้งหรือเปล่า หากตอบว่าไม่ แค่นี้ร่างกายของเราก็อาจกำลังบอกเราว่า เรากำลังเก็บสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการไว้ในลำไส้ของเราอยู่ แล้วเราจะเก็บสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายของเราเอาไว้ทำไม ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มดูแลสุขภาพจากพื้นฐานกันก่อน โดยเริ่มง่ายๆ คือ การคอยดูแลลำไส้ของเราให้มีสุขภาพที่ดี หาวิธีที่เหมาะสมกับคุณให้มากที่สุด สุขภาพร่างกายของเรานั้นสำคัญไม่ใช่น้อย ยังไม่สายที่จะเริ่มต้นดูแลร่างกายของเราตั้งแต่วันนี้ ชา iaso Original และ iaso Instant ชาไร้คาเฟอีนนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ที่รวบรวมสมุนไพรชั้นดีอย่างพิถีพิถัน เพื่อคุณและคนที่คุณรัก ดื่มวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของลำไส้ของคุณ หากคุณสนใจสามารถติดต่อตัวแทนของเราได้เลยวันนี้
ที แอล ซี Total Life Change ชาเปลี่ยนชีวิตธุรกิจเปลี่ยนโลก